ระสโสดาบันยังมีปัญญาน้อยเพียงตัดได้เพียงอารมณ์รู้สึกว่ามีความตายเป็นปกติชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงแล้วก็มีความไม่ประมาทในชีวิตคิดสร้างความดีไว้เสมออันนี้เป็นกิจอันหนึง่ง ที่การที่เข้าถึงความเป็นประสดาบันตัวอย่างที่แล้วมาก็ได้แก่เปสก,การีทิดาคือลูกสาวคนุนายช่างหูก <c oughs> นั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทราบแล้วในวันก่อนในการที่จะเป็นพระสดาบันได้นั้นองค์สมเด็จพระทรงทันทรงตรัสว่าต้องตัดสังโยชนสามในการคือสก,กายทิฐิ เห็นว่าต่ภาพร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเรื่องบางท่านตามพระบาลีที่กล่าวว่าพิจารณาหินขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแต่ว่าความจริงขันห้านี้พวกเรามักจะรวมตัวไว้ในคําว่าร่างกาย คือม,มีร่างกายเป็นสําคัญแต่กําลังเขาบรรพดาบันนั้นตับได้แค่นิดเดียวคือมีความรู้สึกว่าชีวิตจะต้องตายเท่านั้นยังไม่ถึงก็ปลดเปรื้องว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริงเท่านี้บวังว่าคงไม่เป็นการสุดวิสัยเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง <c oughs> ที่ะพึงทำให้เข้าถึงได้ วันนี้ก็เห็นจะไม่พูดจนถึงเรื่องการไม่สงสัยในคำสั่งในคำสอนขอ,ององค์สมเด็จพระจอมไตรเพราะว่าการที่เรานึกถึงความตายเราเชื่อพระพุทธเจ้าก็แสดงว่าเราไม่สงสัยในคำสั่งสอนขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตอนนี้ไปก็ไปจับสังโยชนตัวที่สามคือศีลพตปรามาส องสมดเด็จพระบรมาโลกกกนราสทรงตรัสว่าพระโสดาบันจะต้องมีศีลบริสุทธิ์สำหรับศีลนิบรรดาท่านพุทธบริสัท์ผู้รับฟังมีทั้งพระมีทั้งเนนมีทั้งครวัตม <c oughs> ีการรักษาศีลก็จะต้องเป็นศีลเฉพาะของแต่ละเพศพระคือสิขาบท227รรวมทั้งอภิสมา,าจารย์ด้วย สำหรับสมันเนรมีสิขาบทสิบรวมทั้งเสกิจวัตรอีเจติบห้าเป็นแปดสิบห้าสำหรับคราวาดก็ต้องมีสินห้าบริสุทธิ์รวมทั้งพรมิหารสี่ด้วยอย่างนี้จึงจะช่วยให้มีสินบริสุทธิ์อันนี้สำหรับสินเ <c oughs> ขาเว้นกันแบบไหน สิ่งนี้ที่จะขาดหรือไม่ขาดอยู่ที่เจตนาเป็นสําคัญเราต้องไม่มีเจตนาเพื่อทําลายชีวิตสัตว์หรือทรมานสัตว์ให้รับความลําบากความจริงการทรมานสัตว์ให้รับความลําบากไม่ถึงกับสิ้นขาดแต่รู้สึกว่าสิ่จะทะลุไปเสียแล้วมันไม่ขาดแต่ว่ามันทะล,ลุถ้าน,น่งเข้าเราที่ไม่ขาดแต่เป็นโลรุนมันจะดีหรือ ดั้นั้นจริงควรยังงดเว้นเสียทั้งหมดคือทั้งไม่ทําให้ขาดด้วยแล้วก็ไม่ทําให้ทะลุด้วยคือไม่ฆ่าสัตว์แล้วก็ไม่ทรมานสัตว์ <c oughs> นอกจากไม่ฆ่าไม่ทรมานแล้วแล้วก็มีอารมณ์จิตเมตตาสงเคราะห์มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าสัตว์กับเรามีสภาวะเสมอกันเือมีความต้องการในความสุขไม่ต้องการในความทุกข ต้องการในความเกลื้อกูลซึ่งกันและกันแทนที่เราจะ่ค่ากลับมีความไม่ตายความรักกรุณาความสงสารอาตมารู้สึกสนด,ดใจเห็นว่าท่านบุญใดสดาความรังเกียจในสัตว์เห็นเขาแล้วหนักใจมากและสลดใจมากทั้งนี้เพราะอะไร เพราะาษัตวิ์กับเราเรากษัตว์มีสภาวะเหมือนกันมีความหิวมีความกระหายมีความต้องการทุกอย่างเหมือนกันไม่เมื่อความรู้สึกมันเหมือนกันอย่างนี้เราจะไปนั่งรังเกยียตกันเพื่ออะไรดังเกตว่าร่างกายของสัตว์สกปรกหยาบคายตำช้าร่างกายของเราละ่ะมันดีกว่าสัตว์ตรงไหน สัตว์มีอุจาระเราก็มีอุจาระสัตว์มีปัสสาวะเราก็มีปัสสาวะสัตว์มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเราก็มีเหมือนกันสัตว์กินกของที่สดที่ขาวเราก็กินของสดข่าวเหมือนกัน <c oughs> สัตว์ต้องการเสพกามเราก็มีความปรารถนาในการเสพกามเหมือนกันแต่ว่าสัตว์ฆ่าคนน้อยแต่คนค่าสัตว์มาก สัตว์เบียดเบียนคนมีน้อยแต่คนเบียดเบียนสัตว์มากอย่างนี้ใครควรจะรังเกียจใครมนุษย์คือเราควรรังเกียจสัตว์หรือว่าสัตว์จะควรรังเกียจเรานั่งนึกนั่งพิจารณาดูให้ดี <c oughs> ว่ามนุษย์มันจะยกย่องตัวเองอยู่เสมอว่าเป็นสัตว์เสดิแต่เนือแท้จริงๆแล้ววันหนึ่ง พวกปลาทูปลาเล็กและปลาใหญ่ฆ่าคนตายกี่คนในคนฆ่าสัตว์ตายวันละกี่ตัวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแล้วน,นั้นเราจะมานั่งดังเกียิสัตว์เพื่อประโยชน์อะไร <c oughs> เรายะว่ากันไปเราเองสิมันความร้ายกว่าสัตว์มากนี่เราจะไม่พูดกันในข้อนี้แล้วก็พูดกันเฉพาะในข้อที่ว่าเรา มีความต้องการเมตตาปราณีสัตว์เราไม่รังเกียจในสัตว์ก็แล้วกันเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ทรมานสัตว์ <c oughs> มีความรู้สึกว่าสัตว์กับเราเป็นเพื่อนเกิดแก่จิบตายเหมือนกันอย่างนี้สบายใจดีไหมถ้าเราอยากจะฆ่าเขาถ้าเขาจะฆ่าเราเขาบ้างเราจะมีความรู้สึกยังไง เราไม่ต้องการสัตว์ตัวเล็กๆเช่นอยู่ขอเลือดเราหยดเดียวเราโกรธตีซะจ,จนตายมีค่าของชีวิตของสัตว์ทั้งจังไม่มีราคาค่าหงวดไม่มีใครรับรองชีวิตเสเลยเป็นอนันว่าความร้ายแรงของคนมีความร้ายแรงยิ่งกว่าสัตว์ทำไมเราจะต้องไป็นั่งรังเกียจสัตว์ว่าเป็นสัตว์ชั้นเลวสัตว์ทีนานนะ และยกย่องตอนเองว่ามนุษย์เป็นสัตว์ชั้นดีสัตว์ประเสริฐหนักใจตอนนี้ขอพูดตรงๆว่าหนักใจไม่ทราบว่าจะแก้ไขยังไงใจะมีความรู้สึกดีไปกว่านี้เป็นอันว่าท่านันหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีเราปฏิบัติเพื่อความเป็นประโยดาบันเราก็ต้องมีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารไว้เป็นที่ตั้ง เราก็ไม่ยอมทำลายชีวิตสัตว์ไม่ยอมกันแกล้งให้สัตว์ได้รับความลําบากมีความปรับเลื้มใจเมื่อมีโอกาสได้สงเคราะห์สัตว์ให้มีความสุข <c oughs> นี่เป็นข้อที่หนึ่งสำหรับศีลข้อที่สองข้อว่าอธินาทานการลักการขโมยทราบสินของบุคคลอื่น ความจริงทรัพย์สินของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยแล้วก็มีชาวบ,บ้านที่ไหนที่เคยประกาศทางหนังสือพิมพ์ประกาศทางวิทยุแจกใบปลิวแล้วโฆษณาแล้วขยายเสียงว่าทรัพย์สินของฉันมีมากขอท่านอันหลายจะมาช่วยกอบโกยทรัพย์สินของฉันไปโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจจะมีที่ไหนบ้างก็ได้อาตมาชีวิตอย่างน้อย แต่ว่าชีวิตที่เกิดมาผ่านมาที่ยังไม่เคยพบไม่เคยเห็นก็เป็นอนุว่าเท่าดีทราบคนก็ดีตว์คนดีไม่ต้องการให้เรายื้อแย่งทรัพย์สินของเขาเรามีความรู้สึกชั้นใดเขาก็มีความรู้สึกชั้นนั้นนี่ความต้องการในทรัพย์สินของบุคคลอื่นเราจะทำลายด้วยวิธีไหน ทรงสมเร็จด้วยจอมไตรทรงตรัส <c oughs> ว่าการอยากได้ทรัพย์สินของบุคคลอื่นนั้นเป็นเรื่องจากความโลภเป็นสําคัญการที่เราจะทําลายความโลภให้หมดไปแล้วก็ต้องมีการให้ทานเป็นการต่อต้านกับความรู้สึกนั้น <c oughs> ความรู้สึกอยากได้ทรัพย์สินของบุคคลอื่นมาเป็นของตนเราไม่เอาละเราไม่ต้องการอยากได้ทรัพย์สินของเขา แต่ว่าเรากลับให้ทรัพย์สินของเราให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลอืน่นนี่เป็นปฏิปทาเพื่อก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระสูดาบันเจนว่าพระสูดาบันทุกท่านพอใจในการสงเคราะห์เป็นการทำลายโลภความโลภไม่มีความทะเยอะทะยานอยากได้ทรัพย์สินสมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตนแต่ว่าพระโสดาบันยังร,ำร่ำรวย แต่ว่าการธรามากินโดยปกติท่านเรียกว่าสัมมาชีวะอันนี้พระพุทธเจ้าไม่ทรงตำหนิและไม่ทรงถือว่าเป็นความโลภความโลภในที่นี้เป็นการถือเอาทรัพย์สินที่บุคคลอื่นให้โดยไม่ชอบทำเท่านั้นนี่การก้แก่ตัวนี้แก้โลภตัวนี้ก็ต้องกมีการให้ทานเป็นเป็นกำลัง การใน้ทานที่จะมีขึ้นได้ก็ประสัยจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารนี่เป็นอนุวา่าถ้าเรามีเมตตาความรักมีเมตตาความสงสารก็คุมศินได้สองสิขาบทแล้วต่อไปองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนำว่าโทษแห่นความทุกข์ด้วยเหตุแ่นความทุกข์ข้อที่สาม ในวา,ารเมสเมชาจาร์การละเมิดชีวิตอาการละเมิดความรักในบุคคลอื่นเพราะอนี้เรามีความเข้าใจว่าแย่งสามีเขาแย่งพัญญาเขาเป็นการเมสเมชาจาร์เดินเลื้อแทน,นองค์สมเด็จพระพิชิตามารทรงตรัสว่าสามีเขาก็ดีพัญญาเขาก็ดีลูกเขาก็ดีหลานเขาก็ดีเลงเขาก็ดี ยากเขาก็ดีคนรับใช้ก็ดีคนอยู่กับผู้บังคับบัญชาคนดีทั้งหมดนี้ถ้าไปละเมิดโดยที่ผู้บังคับบัญชาเป็นผู้ปกครองเขาไม่รู้วิดามันดาไม่รู้มันไม่ได้ไม่อนุญาตเขาผู้นั้นมีโทษเป็นการเมเออันนี้ต้องลดให้หมดยินดีแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียเท่านั้นยิ่งจะถูกต้องตามยภหวะแห่งการรักษาศีล เพื่อความเป็นประโสดาบันนี่ความรู้สึกอย่างนี้เราจะทำยังไงดีไม่ดีเห็นคู่ครองของบุคคลอื่นมันน่ารักน่าปราสนาน่าร่วมรักเสียจริงๆจะเป็นท่านชายก็ดีท่านหญิงก็ดีมนนึกถึงตัวเราก็แล้วกันว่าเขากับเราผู้เป็นเจ้าของย่อมมีความรู้สึกเสมอกัน เราไม่ต้องการให้ใครมาทำลายคนรักของเราและบุตร้ายของเราโดยที่เราไม่เห็นชอบด้วยชั้นใดคนอื่นทั้งหลายเขาก็มีความรู้สึกชั้นนั้นอดใจยอมรับนับถือสิ่งอะไรกันใช้เมตตาความรักกรุณาความสงสารบุคคลผู้เป็นผู้ปกครองว่าเขากับเรามีความรู้สึกเหมือนกันในต,ตอนนี้ท่านเรียกว่าสันโดษ ยินดีแต่เฉพาะคู่ครองของตัวเท่านั้นหักอารมณ์ขมใจเข้าไว้เพื่อการสัมผัสระหว่างเพศไม่ได้สร้างให้คนมีความสุขตลอดการตลอดสมัยถ้าทําผิดจจงหวะเข้าไปล่วงละเมิดคนรักของบุคคลอื่นเขาเข้าหรือทีอเ่เขาหหงแหนชีวิตจะสัน้นตัวเองก็จะมีแต่ความเดือดร้อนก็อนี้องค์สมเด็จพระจินวร,รสึงแนะนําให้ละเสีย เราจะมีความสุขข้อดีสายข้อดีสีสมุสาวาทอง์สมเด็จพระบรมาโลก,กนนาถให้ปรารภว่าเราเองต้องการไหมว่าคนอคื่นเขาจะมาโก,ออกหกมดเท็จในเรื่องที่เราต้องการความจริงอันนี้ก็จะมองเห็นได้ว่าทั้ง่านชายและท่านหญิงก็ไม่มีไม่พึงปรารถนาเราไม่ต้องการชั้นใดเขาก็ไม่ต้องการชั้นนั้น นอกจากคำโมสาวาดวาจาที่ไม่ตรงกับความจริงแล้วองค์สมเด็จพระบทิพแก้วให้ระงับถ้อยคำคือคำหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟังวาจาสอดเสียดยุโยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นเขามีแตกราวสิ่งกันเลยกันเพือเจอเร็วไหลาวาจาที่ไร้ประโยชน์ พูดแล้วไม่เกิดประโยชน์อันนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าก็ทรงแนะนําให้ละเสียรวมคว้าว่าทิ่งทั้งหมดนี้เราเองเราก็ไม่ต้องการเมื่อเราไม่ต้องการแล้วใครเขาจะต้องการข้อดีห้าองค์สมเด็จพระพิชิตามารทรงแนะนําให้ละจากการดื่มสุราเรามีไรเพราะแปบว่าเพราะว่าเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาท ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าตามปกติเราก็เมาอยู่แล้วถ้าเราไปดื่มสุรามีไร,รประสาทมันจะพันเฟือนทำลายทรัพย์สินที่เรามีอยู่โดยชัเหตุและเป็นเหตุให้บุคคลอื่นเขาเหยียดหยามโดูถูกดูหมิน่นคนดื่มสุรามีไรไม่เป็นที่นิยมของคนดียังมีอยู่บ้างก็สำหรับคนเลวเท่านั้นคือว่าเลวเท่ากันเขาก็ดีเขาก็นิยมกันเอง คนที่ดีนี่เขาไม่นิยมพูดอย่างนี้คนจะไม่ถูกใจคนดื่มสุราก็ช่างไปเลยเื่อพูดกันเฉพาะบุคคลที่ต้องการความเป็นประสงดาบันเท่านั้นสินห้าบริการสำหรับครวัตองค์สมเด็จพระบรมโลกลนันาถถือว่าเป็นปกติศินที่คนทุกคนต้องการสำหรับพระสำหรับเนรก็จงระวัง ท่านจงอย่าถือว่ามีสินสองร้อยี่สิบเจ็ดมีสินสิบหากว่าสินห้าสิขาบทใดสิขาบทหนึ่งท่านพลาดก็แสดงว่าสิขาบททั้งเจ็ดสองร้อยยี่สิเจ็ดสิขาบทและว่าสิขาบทสิทของท่านไม่มีเลยและของเล็กยังรักษาไม่ได้ของใหญ่จะรักษาได้ยังไงเป็นอันว่าท่านทั้งหลาย การที่จะเข้าถึงความเป็นประโสดาบันสิ่งสําคัญที่สุดก็คือศีลรักษาศีลเท้มัน่นคงทำรงจิตให้ทรงอยู่อย่างนี้เราจะเห็นตัวอย่างสาววโคองค์สมเด็จพระบรมครูเวลามีน้อยยกตัวอย่างมาแค่น้อยอย,อย่างนางโคจุตราสาวใช้เขาว่านางสามาวาดี ในตอนต้นนี้นางขโมยค่าดอกไม้ของพนายวันละสี่ตำลิงเพราะว่าพนางสามาวดีได้รับความเมตตาจากพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์เริ่มบาท,ทาเท้าเธอทรงพระพระเจทานค่าดอกไม้วันละแปดตำลึงโคจุตราสาวชาววางังใกล้ชิด ไม่รับใช้ให้ไปซื้อดอกไม้ก็ว่ากันเสียคนวันละสี่ตำลึงสี่ตำลึงวันละครึ่งของคนที่ให้ไปต่อมาเมื่อนนางได้ฟังเทศขององค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสนดาเทศจบที่บ้านในบ้านคนไานมาลาการก็ปรากฏว่าน,นางนั้นได้เป็นบระโสดาบัน เมื่อเป็นเโซดาบันและวันทับตะว,วันนั้นเป็นต้นมานางก็เลิกโกงค่าดอกให้นี่จะเห็นว่าคนที่เป็นเบโสดาบันนั้นเขาไม่ละเมิดศีลห้าจริงๆในอันหนึ่งในเรื่องเดียวกันสำหรับการรักษาศีลยิ่งกว่าชีวิตนี่ก็ได้แก่คณะเขาว่านางสามาวดีก็มีคุจุตราเป็นอาจารย์ เมื่อกลับมาถึงพระราชฐานพระนางสาม,มาวดีเห็นดอกไม้มากขึ้นเท่าตัวจึงถามว่าวันนี้พระราชาทรงพระราชทานค่าดอกไม้แก่ฉันเพิ่มหรือ,อยังไง <c oughs> นางขุจตราก็บอกว่าไม่ใช่แม่เจ้าพระราชทานเท่าเดิมแต่วันก่อนๆน,นี่หมอมฉันโกงสักครึ่งหนึ่งซื้อมาครึ่งหนึ่งนี่คนนี้เป็นมาโซนดาวันนี้เขาก็ไม่โกหกด้วยเขาพูดตามความเป็นจริง พน,นางสาม,มาวดีถามว่าวันนี้ทําไมจึงไม่เอานางก็บอกก็ไม่เอาแล้วฟังเทศจากองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วท่านบอกว่าบาปเป็นความชั่วพน,นางสาม,มาวดีขอให้เธอเทศไห้ฟังพร้อมในหญิงห้าร้อยเขาพูดกันลัดๆเธอเทศไห้ฟังจบเดียวเพราะปรากฏว่าหญิงทั้งหมดเป็นบาสนดาบันหมด ในขณะนั้นเองที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตยังอยู่ในประเทศนั้นวันหนึ่งพันนางมาคันดียามีความฤทิ์ยาในในพันนาสามาวดีกับคณะที่บำรุงพระพุทธเจ้าจึงตั้งใจจะเข่นฆ่าพันนาสามาวดีกับยิงห้าร้อยคนให้หมดเพราะสนใจกระองค์สมเด็จพระบรมสุคตเธอไม่เลื่อมใส พนางจึงได้เอาให้อาให้เอาไก่เป็นไปให้พน,นางสามาวดีแกงมาให้พระราชา <c oughs> นี่ขอเล่ากันแบบล,ลัดๆเป็นการประกอบเรื่องพน,นางสาม,ามีพร้อมดิหญิงห้ารอยที่ฟังข่าวว่าพระราชาต้องการเสวยแกงไก่แต่ว่านําไก่เป็นมาให้นางก็บอกว่ารับไม่ได้เพราะฉันรักษาศีลฆ่าสัตว์ไม่ได้ ขาบอกว่าเป็นคําสั่งผู้ราชาอาจจะต้องถึงตายนางก็บอกก็ไม่เป็นไรถ้าฉันจะตายเพราะทรงศินบริสุทธิ์ฉันยอมรับเป็นอันว่านางก็ไม่ยอมฆ่าสัตว์ไม่ยอมฆ่าไก่นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเจนว่าความเป็นระโสดาบันนี่มีความมั่นคงในศินจริงๆอย่างนางโคจุตรานั่น เขาไม่ยอมนำเอาทรัพย์สินที่มันที่บรรน,น,น,นางสามาวด,ดีให้ไปซื้อดอกไม้ที่เคยโกงไว้วันละสี่ตำลึงเขาก็เลิกโกงเมื่อไม่โกงแล้วก็ไม่โกหกหมดเ็ตแล้วต่อมาคณะขานางสามาวด,ดีทั้งหมดอาจจะมีโทษถึงประหารชีวิตเพราะขัดคำสั่งของพระราชาแต่แต่ตว่าพ้นนางทั้งบรรดาน,นางทั้งหมดมีญิง ห้าร้อยคนถ้ามีพระนางสามาวาดีเป็นประธานก็กล้าที่จะยืนยันว่าเราจะไม่ยอมฆ่าไก่อาหาดเพราะว่าเราก็เคารพในองค์สมเด็จพระบรมโลก,กน,นาจะตายก็ตามทียอมรักษาศินยิ่งกว่ารักษาชีวิตนี่แหละบรรดาท่านงหลายผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไหนๆท่านก็ประกาศตน เคารพในองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัาสาสมมาสัพพุทธเจ้าแล้วและก็ต้องการความเป็นประสงดาบันคือเป็นของความสุขขั้นต้นในพระพุทธศาสนาขอบรรดาแต่พุทธบริษัทแ้งหลายโดยทุนนาจนพายการรักษาสังโยชน์ข้อที่สคือทำลายอารมณ์ที่รัดจึงใจได้แก่สีรับรตาปรามาศ การเป็นผู้ทำลายศีลจงอย่ามีแกจิตใจขอบรรดาท่านพุทธบริสัทขอให้บรรดาท่านพุทธบริสัททุกท่านจงมีความมั่นใจในการรัศษาศีลและจงเชื่อว,ว่าท่านผู้มีศีลบริสุทธิ์นั้นย่อมมีความสุขทั้งในชาติปัจจุบันและสัมภารยาภพ คือคนที่มีศีลบริสุทธิ์ชาตินี้ก็มีความสุขเมื่อตายจากชาตินี้แล้วเกิดไปในชาติใหม่ก็มีความสุขขึ้นที่ว่าความทุกข์ใดๆที่จะมีปัจจัยเกิดจากศีลไม่มีสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาการที่จะแนะนำกันก็หมดแล้ว ต่อจากนี้ไปท่านตันบรรดาท่านั้งหลายที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระปพิบตแก้วจงใช้อิริยาบทตามสมควรนั่งปฏิบัตินั่งคัตมัดนั่งพับเพียบนั่งหอยขากับเก้าอี้เจเองกายบนเตียงนอนหรือขัพื้นทางข้างล่างจะยืนหรือจะเดินจงกรมก็ได้ให้ทรงใจนึกถึงศีลไว้เสมอที่เราเรียกันว่าศีลานุสติกรรมฐา,าน แต่ว่าศีลานสุสติกรรมฐา,านจะทรงอยู่ได้นานก็เพราะอาศัยมีพรมีหารคือเมตตากุณาทั้งสองด้าการคงอยู่ด้วยอยาช่วยให้รมใจของท่านเป็นเอกกตารมเรามองวเวลาสําหรับการที่จะพูดกันก็หมดแล้วต่อจากนี้ไปขบันดาสาวกโคงสมเด็จพระบระทิพแก้วจงปฏิบัติตามประธรมคําสั่งสอนน่องค์สมเด็จพระจินวรแนะนํามาตามที่กล่าวแล้ว เจนกว่าจะถึงการเวลาอันสมควรของท่าน